อัปเกรดไปอีกขั้น
ปั้นหุ่นเฟิร์มสร้าง Six Pack ภายใน สามสิบ นาที ด้วยเครื่อง Maximus Pro
และ EMT Chair Magshape ครับ
Maximus Pro EMT บวก RF เครื่องสร้างกล้ามเนื้อด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าความเข้มข้นสูง เร่งการหดตัวของมวลกล้ามเนื้อ เพิ่มความหนาแน่นของกล้ามเนื้อ ลดไขมันกระตุ้นระบบเผาผลาญ
ตัวนี้นะครับผมมาพร้อมกับโหมดการใช้งานถึง สาม โหมดด้วยกันนะครับ Sport Mode Gentle Mode แล้วก็ Professional Mode นะครับผมและสามารถใช้งานได้พร้อมกันสูงสุดถึง สี่ หัวด้วยกันนะครับผมตัวนี้
เรามาต่อกันด้วยเครื่อง EMT Chair Magshape
เก้าอี้ EMT ตัวนี้นะครับจะช่วยเรื่องของการรักษากล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานปัญหาปัสสาวะเล็ดนะครับสำหรับคนที่เคยผ่าตัดต่อมลูกหมากมาแล้วนะครับตัวนี้ก็ช่วยฟื้นฟูในการผ่าตัดได้ด้วยนะครับตัวนี้มาพร้อมกับหัวเสริมที่สามารถทำหน้าท้องได้ด้วยนะครับเราสามารถนั่งไปพร้อมกันกับการสร้างกล้ามเนื้อหน้าท้อง ความรู้สึก feel เนี่ยจะเป็นแบบกระตุกกระตุกขมิบขมิบนิดนึงตัวนี้นะทำสามสิบนาที แล้วหลังทำเนี่ยรู้สึกเห็นผลลัพธ์ที่มันดียิ่งขึ้นนะครับถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็ช่วยได้เรื่องของนกเขาไม่ขันอวัยวะเพศแข็งตัวดีขึ้นนะครับหลังทำตัวนี้ตอบโจทย์แล้วก็น่าลงทุนมากๆครับ
เห็นผลชัดตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำ ปลอดภัยนั่งสบาย ไม่เจ็บ ไม่มีแผล และไม่ต้องพักฟื้น ด้วยเครื่อง EMT Chair Magshape
สุดท้ายนี้นะครับผมสำหรับคุณหมอที่อยากลองทำตลาดใหม่ๆนะครับในเรื่องของลดไขมันสร้างกล้ามเนื้อจับกลุ่มเกี่ยวกับ body นะครับแนะนำสองเครื่องนี้เลยตอบโจทย์มากๆครับ
ใช่แล้วครับผมสำหรับคลินิกและคุณหมอที่สนใจนะครับผมสามารถติดต่อกับเราได้ทางช่องทางนี้เลยนะครับ